ครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลเป็นบอลเต็งสองคู่นะครับ วันนี้ผมให้บอลเต็งเป็นเฟรดริกสตั๊ดนะครับ สูงสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นคู่ลิเวอร์พูลนะครับ ก็สเต็ปผมก็ได้ลงไว้ในเว็บไซต์ Thscore ที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนสรุปผลคลิปเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานก็เสียดายนะครับ สเต็ปแตกไม่ครบสเต็ปสี่นะครับ มีคู่สุดท้ายนะครับเฮลซิงกอร์นะครับ จบแค่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ขาดเพียงลูกเดียวนะครับ เมื่อวานนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับ พบเซาท์แฮมป์ตันนะครับเรทราคาเริ่มต้นนะครับ เปิดมาลูกครึ่งควบสองนะครับ ราคาสูงอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ วันนี้นะครับทางเจ้าบ้านนะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ มาในแผน สี่สามสาม นะครับ ส่วนเซาท์มาในแผน สี่สองสอง ครับ ก็ช่วงนี้ถือว่าฟอร์มลิเวอร์พูลเป็นฟอร์มที่ฮอตนะครับ ถือว่ายังแพ้ใครได้ยากนะครับ ส่วนเซาท์นะครับ วันนี้นะครับมาต้องการแต้มนะครับ มาดูอันดับที่ สิบสาม นะครับ เซาท์นะครับ แข่ง สิบสอง นะครับ ชนะ สาม นะครับ เสมอ ห้า นะครับ แพ้ สี่ นะครับ ได้ สิบเอ็ด นะครับ เสีย สิบสี่ นะครับ มี สิบสี่ แต้มนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เขาต้องเปิดเกมสู้กับลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับ เพราะว่าคะแนนไล่ตามกันมานะครับ เพื่อหนีโซนตกชั้นนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้นะครับ แข่ง สิบสอง นัดนะครับ ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ นะครับ แพ้ หนึ่ง นะครับ ได้ถึง สามสิบห้า ลูกนะครับ แข่ง สิบสอง นัดนะครับ เสีย สิบเอ็ด นะครับ มี ยี่สิบห้า แต้มนะครับ ไงครับ วันนี้เขาก็ต้องเก็บ สาม แต้มขึ้นแซงแมนซิตี้ก่อนแน่นอนนะครับ วันนี้ผมคิดว่านะครับ มีแน่ๆ หนึ่ง ลูกถึง สอง ลูกนะครับ เราก็จะเล่นสูงนะครับ วันนี้ผมคิดว่าหน้าสูงจะเชียร์ง่ายที่สุดนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นบอลนอร์เวย์นะครับ เป็นบอลนอร์เวย์นะครับ คู่ระหว่างเฟรดริกสตัดนะครับ พบเรนไฮมนะครับ เป็นบอลทำเงินของผมนะครับ ราคาสูงก็จะเปิดมาที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับ ตอนผมกดไป สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งครับ ตอนนี้ไหลไป สาม ลูกครึ่งแล้วครับ เราก็จะไปดูกันนะครับทำไมนะครับ เพราะว่าเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับ สี่ นะครับ แข่ง ยี่สิบเก้า นัดนะครับ ได้ ห้าสิบเจ็ด นะครับ เสีย สี่สิบเอ็ด ก็ได้เสียค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนทางเยือนนะครับ ก็แข่ง ยี่สิบเก้า นัดนะครับ ได้เสีย ห้าสิบห้า นะครับ เสีย ห้าสิบเก้า นะครับ ได้ถึง ห้าสิบห้า นะครับ สถิติที่พบกันมานะครับ ก็จะเป็นเดือนเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ตัดไปเลยครับ มาดู ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ นัดล่าสุดก็มีแพ้ฮามคามครับ เพียง หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นบอลสูงซะส่วนใหญ่นะครับ มีนัดล่าสุด เท่านั้นเองนะครับที่แพ้ฮามคามไป หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนทางเยือนนะครับ ก็จะเป็นบอลสูงทั้ง ห้า นัดนะครับ ดูนะครับ ก็วันนี้นะครับผมฟันธงให้อยู่สูง คู่เต็งนะครับ สองคู่นะครับ ก็จะเป็นคู่เฟรดริกสตั๊ดนะครับ บอลทำเงินของผม แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นคู่ลิเวอร์พูลนะครับ สูง สามลูกควบสามลูกครึ่งเช่นกันนะครับ สเต็ปก็ผมได้ลงไว้ในเว็บไซต์ Thscore ที่เรียบร้อยครับ สเต็ปก็จะมีเฟรดริกสตั๊ดลิเวอร์พูลกอตเฟือโคโลนอาเลซุน แล้วก็ เอฟ ซี ซิยงครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ